สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาดูกิจกรรมหลานสาวเนาะ น้องอองฟอง กำลังเรียนหนังสือนะคะ วันๆตื่นเช้ามาก็ไปตลาดกับย่า เรียนหนังสือกลับมาก็มาเรียนหนังสือ ทำอะไรกันคะ เรียนอะไรตอนนี้นะน้องอองฟอง
ทำแบบฝึกหัดค่ะ
เหรอ
เรียนวิชาวิทยาศาสตร์
วันนี้เรียนกี่คาบ
อันนี้เรียน5 คาบค่ะ
โอ้ เป็นตาเป็นได้เป็นเจ้าเป็นนายเนาะตั้งใจเรียน อะไรทำไมเต็มกล่องอยู่เลย คุณครูให้พาเรียนอะไร
อันนี้ ครูให้ทำแบบทดสอบค่ะ ครูให้ทำแบบนี้นะคะ โยนสูงๆก็ลงมา แล้วก็ดูว่าอันถ้ามันตกลงยังไงก็ต้อง ดูนี่นะคะหนูก็เขียนแล้วนะคะนี่
โอ้การบ้านเนาะเด็กต้องเรียนออนไลน์เรียนมั่งเล่นมั่งเนาะเป็นเรื่องธรรมดาฝึกฝน เรียนจำเป็นไม่ได้ไปโรงเรียน ก็อยู่กับคุณย่าเนาะอองฟองเอ้ย วันวันก็อยู่กับย่า เด็ก คนนี้ชีวิตอยู่กับย่าตื่นเช้าก็อยู่กับย่า บ่ายค่ำก็อยู่กับย่า ย่าจอยก็ขาดไม่ได้แล้วหลานสาวคนนี้นะ เป็นทั้งหลานเป็นทั้งเพื่อนเนาะ ตอนนี้เสร็จแล้วการบ้านจะทำอะไรเอ่ยโต
ก็ ไปตากผ้านะคะ
เหรอพอดีเมื่อกี้ฝนตกใช่ไหมตากไม่ได้เอาไปตากต่อ ก็ช่วยงานได้หลายอย่างนะคะ ดูบ้านก็รกรก ไม่รู้จะทำไหนบ้างสองย่าหลาน ไปตลาด มาบ้านนี่เสื้อผ้ายังไม่ซัก
วันนี้
นี้วันนี้ก็ซักไปนิดหนึ่งน้ององฟองกำลังจะมาตากผ้านะคะ เขาเป็นเด็กดีช่วยงาน
นี่นะคะเป็นกางเกงของย่านะ
ย่าได้หลายอย่างนะคะ กางเกงของย่าช่วยตาก ช่วยงานบ้านได้เยอะเนาะน้องอองฟอง
ต้องเป็น
ช่วยนั่นช่วยนี่ดื้อไปหน่อย บางทีก็โดนทำโทษก็ร้องไห้ทั้งย่าทั้งหลานเลยเด้อ
ทำไมย่าร้องไห้
ทะเลาะกันเด้ โดนทำโทษมาก็สงสารกันก็แอบร้องไห้ทั้งสองคนเลย ทำให้เสร็จแล้วเข้ามานะเดี๋ยวมีคาบ เรียนหนังสือใหม่แล้วก็เข้ามาเรียนต่อนะ
เย้
นี่ทำอะไร
พี่ผ้าค่ะ
ตากางเกงย่าใช่ไหม
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะมาเรียนหนังสือต่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคนะเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่นะคะโดนดุบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะตัวเองทำผิดนะคะอย่าดื้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คนอะไรดื้อ ดื้อบางทีก็ถูกทำโทษร้องไห้แงกแงก เนาะ นี่กลับเข้ามาในบ้านวรดา บ้านก็รกมีแต่ของ มีจักรมีอะไรครบเลยนะคะ โอเค คลิปของน้องอองฟอง นี่ค่ะของเรียนเพิ่น นี่หนังสือโทรศัพท์อุปกรณ์การเรียนของเพิ่นเลยนะคะ โอเค เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ดีกว่าไม่ได้เรียนเนาะทำยังไงได้ช่วงโควิด ทุกคนก็ต้องเซฟนะคะ สวัสดีค่ะ